สวัสดีครับผม เช้า วันใหม่ครับผม สวัสดีเช้าวันใหม่ครับผม พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับผมต้องกับอ่า อ่าเมฆอะครับผมโอ้ยสวยพี่น้อง จะขาวนะครับเป็นก้อนๆนะครับผมโอ้ยสวยสวยพี่น้อง มองดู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 ด้วยตาเปล่าสวยสวย ครับผมเดี๋ยวซูมซูมซูมให้ดู นี่ครับจุดนี้ก็สวยครับผม นี่จุดนี้ก็สวยครับผมโอ้ยเป็นก้อนขาวจังเลยพี่น้อง แล้วก็เหมือนไอ้อะไรนะอ่ารูปอ่า อะไรนะไอ้ หมีบินนะครับผมนี่นี่อ่าตรงไอ้ ตรงตรงตรงทางนี้ก็จะเป็นหูนะครับผม โอ้นี่ครับผมเป็นปากเป็น ผมดูเป็นจินตนาการไปหมดได้ผมอะพี่น้องนี่นี่นี่ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับพี่น้องตัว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 เล็กๆทั้งทั้งฝั่งนี้นะนี่นี่นี่ครับผม โอ้เหมือนหมีบินเลยครับผมนี่ อ่าเห็นไหมพี่น้อง ดูเหมือนผมไหมครับผม สวยไหมครับพี่น้อง แสงอาทิตย์กำลังขึ้นครับผม แสงอาทิตย์ก็จะส่องมาทางด้านอ่า อ่า ซ้ายมือของเราเนาะแต่แต่ถ้าถ้า ถ้าถ้าเราหันหน้าเข้าหาจอจะเป็นซ้ายมือนะครับผม โอ้ยสวยพี่น้องสวยสวย นี่ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวพาดูแสงอาทิตย์ทางฝั่งนี้นะครับผม ก็กำลังขึ้นแบบนี้นะครับผม นี่ครับผมนี่เขากำลังขึ้น นี่ครับผมภาพบรรยากาศนะครับผมเช้าเช้าเช้าครับเวลาเช้าเช้า บริเวณอ่า โรงงานนี่ครับผม โอมาดะครับผม นี่ครับวันนี้อากาศเช้าเช้าเย็น สบายพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับผม โอ้แดดแสงแดดจะเจิดจ้านะวันนี้ดูท่าเนี่ย อ่า ครับผม ดูแล้วเหมือนจะ เดือนหงายนั่นนี่พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพามาดูด้านนี้อีกนะครับผม ด้านนี้ก็สวยครับพี่น้องเมฆพี่น้องเมฆเมฆ เมฆสวยครับ พาดูภาพบรรยากาศนะครับพี่น้องสวยสวย นี่ครับเป็นก้อนๆเลยครับพี่น้อง ครับผม ก็ รอเพื่อนครับผม รอเพื่อนมาเปลี่ยนกะ เช้านี้ก็มีนกนะครับน้องนกเขาก็กินข้าวอยู่ฝั่งนู้น ก็เอาข้าวไว้นู่นแล้วก็เอาไว้ ตรงอ่านี้เขากินหมดแล้วตรงนี้ครับผม ตอนแรกมาเยอะๆตอนนี้เขาอิ่มแล้วไปแล้วครับผม นะครับเปิดประตูไว้ให้ เมฆสวยสวยพี่น้องโอ้ยสุดยอด ยอดพี่น้อง พี่น้องว่าสวยไหมครับผม ไปดูฝั่งนู้นอีกไหม ฝั่งนู้นหมด หมดแสงเข้าแล้วพี่น้อง ก็เหลือแต่ฝั่งนี้นะครับผม เมื่อคืนก็นั่งดูฟ้าแลบอยู่ตรงนี้แหละ แลบไปแลบมาอยู่ครับผม เลยไม่หลับ นี่ครับผมภาพ เมฆยามเช้าครับผม พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับไม่ใช่ไฟไหม้โรงงานนะพี่น้อง แดงๆนี่ครับผม ขึ้นตรงหลังคาเขาพอดีพอดีเลย โอ้ครับผมสวยครับผม เดี๋ยวนะก็ได้เดินทางกลับบ้านนะครับเพื่อนเพื่อนก็มาเปลี่ยนกะอะ พอหอมปากหอมคอนะพี่น้องเนาะ เอาสักสามนาทีครึ่งนี่แหละ ขออนุญาตลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับร่ำรวยร่ำรวยครับผม